สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้พี่ชายก็จะพามาหลังบ้านเนี่ยนะครับ หลัง Resort เนี่ยนะครับ หลัง Resort นี่ก็จะมีต้นไม้พวกนี้นะครับ ขึ้นอยู่3ต้นนะครับปลูกไว้3ต้นนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้นะครับ เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่านี่เป็นผลอะไรนะครับ นี่เป็นผลเนี่ยพี่ชายเก็บมาจากต้นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าลักษณะมันเดี๋ยวนี้เขาไม่ปลูกกันนะครับ ใครนึกออกไหมว่าเป็นต้นอะไร <laughs> อันนี้เป็นตะลิงปิงนะครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าพี่ชายจะทำเอาตะลิงปิงไปทำอะไรทานนะครับ ปกติทานดิบได้นะครับ ทานดิบได้แต่ว่ามันเปรี้ยวมากนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับนี่คือผลตะลิงปิงหลังบ้านนะครับนี่ ออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ ออกดอกออกผลนะครับ เดี๋ยวพี่ชายก็จะเก็บไปนะครับ เก็บไปทำน้ำพริกนะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เก็บมา ได้เกือบครึ่งตะกร้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการทำน้ำพริกตะลิงปิงเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ คนที่ไม่เคยทานไม่ทราบนะครับ ว่าตะลิงปิงเนี่ยเปรี้ยวขนาดไหนนะครับ นี่ตะลิงปิงนะครับ เดี๋ยวพี่ชายกินให้ดู เปรี้ยวมาก มะนาวยังไงอย่างนั้นเลยฮะ เปรี้ยวจริง ขนลุก <laughs> ขนลุกจริงฮะ แต่แปลกนะครับ พอทานเสร็จเนี่ยตอนทานตะลิงปิงเนี่ยมันเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าพอทานเสร็จเวลาเรากลืนน้ำลายเนี่ยมันรู้สึกหวานหวานนะครับ คล้ายๆกับมะขามป้อมมะขามป้อมมันเปรี้ยวขวาดนะครับ แต่ว่ามันนี่ไอ้นี่ตะลิงปิงมันเปรี้ยวนะครับ พอกลืนน้ำลายเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีรสหวานหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ ครับวันนี้พี่ชายก็จะมาทำน้ำพริกตะลิงปิงนะครับ น้ำพริกตะลิงปิงที่เก็บมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับนี่ยังมีเหลืออยู่อีกนะครับพี่ชายใช้น้ำ ตะลิงปิงเนี่ยน้ำหนัก2 ขีดนะครับอย่างอื่นที่มีก็เป็น หมูสับ1 ขีดนะครับ หอมแดงเนี่ย ประมาณสัก 7-8 หัวนะครับขึ้นกับขนาดนะครับ กระเทียมเนี่ย หัวใหญ่นะครับกระเทียมจีนหัวใหญ่นะครับก็ประมาณสัก10 กลีบได้นะครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนเนี่ยนะครับ30 เม็ดนะครับแล้วก็เก็บไว้สำหรับแต่งหน้าอีก10 เม็ดนะครับ อันนี้เป็นน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ2 ช้อนโต๊ะนะครับส่วนอันนี้เป็นกะปินะครับเป็นกะปิเนี่ยเป็นกะปิ1 ช้อนโต๊ะนะครับกะปิเนี่ยเราก็ต้องเอากะปิเนี่ยไป เสียกับกระทะก่อนนะครับเสียเพื่อจะให้มัน หอมนะครับ เดี๋ยวพี่ชายก็จะเปิดแก๊สนะครับ ครับเปิดแก๊สอ่อนๆนะครับแล้วก็เอากะปิที่ปิดด้วยใบตองนะครับ ตั้งลงไปนะครับแล้วก็เสียไว้อย่างนี้นะครับแก๊สอ่อนๆนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตะลิงปิงกันนะครับ ครับ เราล้างให้สะอาดนะครับแม้แต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่คลีนนะครับแต่ว่าเราก็ล้างฝุ่นออกให้สะอาดนะครับแล้วก็มาซอยกันนะครับ มาซอยกัน นี่ครับซอยก็ซอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาซอย ซ้อนอย่างนี้อีกทีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ซอยแบบซอยมะม่วงนะครับ ครับเมื่อหั่นตะลิงปิงนะครับ นี่ได้หมดแล้วนะครับได้ถ้วยพอดีนะครับทีนี้พี่ชายก็จะเอา หอมแดง กับกระเทียมลงตำนะครับ โขลกนะครับ โขลกให้ละเอียด ครับเมื่อโขลกละเอียดแล้วนะครับเราก็เอากะปินะครับกะปิที่จีไว้นะครับ นี่ หอมมันจะ นะครับ เอาทั้งหมดนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ลงไป แล้วเราก็ตำต่อนะครับตำ นี่ ตำต่อ ครับเสร็จแล้วก็เอา หมูนะครับ ใส่ลงไปนะครับหมู1 ขีดนะครับ ตำพอเบาๆนะครับ เมื่อตำหมูลงไปแล้วนะครับเราก็เอา พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนู ที่ แกะไว้แล้วนะครับ30 เม็ดนะครับตำพอบุบๆพอนะครับอย่าไปตำ จนแหลกนะครับมันจะเผ็ดนะครับ ทีนี้ถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาเลยครับตามสบายนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะครับ ครับวิธีการผัดก็ไม่ยากนะครับเอากระทะตั้งเปิดแก๊สนะครับ แก๊ส นะครับ เปิดแก๊สรอให้กระทะมันร้อนนะครับ รอให้กระทะร้อน พอกระทะร้อนนะครับก็ ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะพอครับอย่าไปใส่เยอะนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนเนี่ยเราก็จะใส่ นี่ครับใส่หมูที่เราตำเอาไว้นะครับเครื่องที่ตำเอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมด ครับ แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำใส่ไว้สักนิดนะครับใส่น้ำสักนิดหนึ่ง ใส่น้ำใน ครกนะครับเพื่อจะล้างครกนะครับ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลาครับน้ำปลาก็เอาใส่ ในถ้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ เพื่อล้างน้ำตาลปี๊บออกมาด้วยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ผัดนะครับ ผัดไป พอหมูเริ่มสุกนะครับก็ใส่ตะลิงปิงเลยนะครับตะลิงปิง ตะลิงปิงเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ ถ้วยหนึ่งพอดี ผัดจนตะลิงปิงสุกนะครับ หอมฟุ้งฟิ้งมาก <laughs> เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ มีปลูกอะไรไว้หลังบ้านเนี่ยเอามาใช้กันนะครับนี่ ตะลิงปิงก็ฟรีพริกก็ฟรีนะครับ ที่ซื้อก็น้ำตาลปี๊บต้องซื้อนะครับน้ำมันต้องซื้อ หมูต้องซื้อนะครับไม่ได้เลี้ยงหมูนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริก ผัด ตะลิงปิงสดนะครับนี่ ดูนะครับนี่ลูกตะลิงปิงนะครับนี่ตะลิงปิงนะครับตะลิงปิง อันนี้เป็น นี่นะครับจานที่ใส่ตะลิงปิงนะครับผัดแล้วนะครับผัดเป็นกะปิแล้วนะครับ เอาละนี่ นะครับเก็บใส่ตู้เย็นเลยครับเหลือเก็บใส่ตู้เย็นนะครับทานได้หลายวันนะครับ ถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะครับอาหารบ้านๆอาหารพื้นๆนะครับ กดไลค์นะครับถ้าใช่นะกดแชร์แต่ถ้าแคร์นี่กดติดตามพี่ชายด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกริ๊งทุกคลิปทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องดีๆและมีสาระนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ